ถึงเวลาของข่าวนี้ขยี้ต่อนะครับวันนี้มีเรื่องที่มีคุณผู้ชายท่านหนึ่งเนี่ยร้องเรียนมายังข่าว Workpoint เลยนะครับแล้วเราก็มีการตรวจสอบแล้วก็ไปติดตามเรื่องให้นะครับต้นเรื่องเรื่องนี้มันมาจากการที่คนที่ร้องเรียนคนนี้หนุ่มใหญ่คนนี้นะครับเขาบอกว่าเขาถูกอาสาตำรวจแล้วก็นายตำรวจท่านหนึ่งเนี่ยใช้อาวุธปืนจ่อที่ศีรษะทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับพร้อมกับส่งหลักฐานก็คือภาพกล้องวงจรปิดวันที่เกิดเหตุมาให้ด้วยนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองครับจริงๆแล้วในตัวรายละเอียดนะเท่าที่เรามีการพูดคุยกับเขาแล้วนะครับผู้ร้องท่านนี้เนี่ยปรากฏว่าเจ้าตัวบอกว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ภรรยาเขาเนี่ยกำลังจะเก็บข้าวเก็บของเดินทางไปอยู่กับบ้านของแม่ตัวเองนะฮะอยู่ที่หมายถึงบ้านแม่ของภรรยานะครับอยู่ที่จังหวัดระยองนู่นเลยแล้วจู่ๆเนี่ยอาสาตำรวจก็มาพร้อมกับนายตำรวจยศผู้หมวดนะฮะมาถึงตรงบริเวณจุดเกิดเหตุแล้วก็มาก่อเหตุกับเขาในลักษณะแบบนี้ก็คือมีการเหมือนกับเข้าไปชาร์จแล้วก็ทำร้ายร่างกายกันด้วยนะครับแล้วก็ใช้อาวุธปืนเนี่ยจ่อเข้าไปที่ศีรษะ แล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปรากฏว่าเจ้าตัวก็ไปแจ้งความตำรวจมีการแจ้งกลับมาบอกว่าคดีเนี้ยรอส่งสำนวนให้อัยการสิบปีนะฮะเขาบอกอย่างนี้นะครับแล้วก็ไอ้เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็เริ่มจะไม่มั่นใจแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าจะอยู่ในพื้นที่ได้หรือไม่ เมียกับลูกเนี่ยก็เลยไปอยู่กับแม่ยายอ่ะที่จังหวัดระยองแล้วนะครับเขาบอกว่าเขากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีนี้เราเลยมีการไปตรวจสอบให้นะครับปรากฏว่าข้อมูลมัน พลิกครับมันพลิกนะฮะพูดพูดง่ายๆว่าโอละพ่อนั่นเองสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังทั้งสองฝ่ายก่อนคือฝ่ายของตัวผู้ร้องท่านนี้เขาชื่อคุณพรไพศลนะฮะ คุณพรไพศลเล่ามาทั้งหมดแต่ไม่ยอมพูดนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะไอ้ก่อนที่นายตำรวจจะมาเนี่ยมันมาเพราะอะไรมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นนะฮะแต่เจ้าตัวไม่ยอมบอกนะฮะแต่ในขณะเดียวกันพอเรามีการลงพื้นที่ไปที่อำเภอบางสะพานเนี่ยปรากฏว่า ทั้งทางฝั่งชาวบ้านเองหรือแม้กระทั่งตำรวจกลับให้ข้อมูลอีกชุดมาให้ฟังทีละสเต็ปนะฮะฟังตำรวจก่อนโดยอาสาที่เป็นคู่กรณีกันโดยตรงเลยนะฮะคนที่เข้าไปชาร์จไปปลุกปล้ำกันทำร้ายกันเนี่ยแล้วก็เอาปืนจ่อหัวเนี่ยเขาชื่อคุณมดนะฮะเป็นอาสาตำรวจนะครับแล้วก็ตำรวจที่อยู่ในจุดเกิดเหตุวันนั้นที่โผล่ในวงจรปิดด้วยชื่อ หมวดดาครับหมวดดาเนี่ยไม่ได้มีการเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรแต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์เหมือนกับคอยยืนคุมอยู่นะครับแต่ตัวของคุณมดท่านนี้ที่เป็นอาสาตำรวจเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นเรื่องจริงมันมาจากการที่ว่าตัวของพรไพศลนี่แหละ ทะเลาะกับภรรยาครับ ทะเลาะกับภรรยาจนภรรยาจะหอบข้าวหอบของหนีกลับไปอยู่ที่บ้านกับแม่ที่จังหวัดระยองนู่นเลยจากประจวบไประยองนะครับแต่วันนั้นเหมือนกับสามีก็คือพรไพศลเนี่ยยังกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็ไม่ยอมให้เจ้าตัวเนี่ยออกจากบ้านเลยมีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองนะครับให้เข้ามาช่วยระงับเหตุแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามภาพที่เกิดขึ้นเลยส่วนประเด็นเรื่องของอาวุธปืนอาวุธปืนที่บอกว่ามีการใช้จ่อหัวนะครับ ตัวของตำรวจแล้วก็ทางฝั่งอาสาตำรวจท่านนี้เนี่ยเขายืนยันว่าเป็นอาวุธปืนปลอมนะฮะเป็นปืนบีบีกันไม่ได้เป็นปืนจริงซึ่งตัวทางฝั่งของ พรไพศลเองเนี่ยเขามีการอ้างว่าตำรวจพยายามจะเปลี่ยน รายละเอียดในสำนวนนะครับว่าจากปืนจริงให้เป็นปืนปลอมตำรวจยืนยันนะฮะว่านี่คือปืนปลอมจริงๆใช้ในการขู่ตัวของพรไพศาลเท่านั้นนะครับแล้วก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันว่าไอ้เรื่องสิบปีมีตำรวจมาขู่มาพูดจาประมาณว่าถึงจะส่งสำนวนให้อัยการได้เขาบอกว่ามันเป็นการอธิบายตามปกติของร้อยเวรเจ้าของคดีนะครับว่าคดีอย่างเงี้ยลักษณะของการพยายามฆ่าข้อหาแบบนี้ที่จะแจ้งเอาผิดกันมันมีอายุความสิบปีนี่คือสิ่งที่เขาพูดไม่ได้ไปบอกว่าโอ้โหกว่าจะส่งสำนวนให้อัยการในสิบปีนะฮะไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับแต่ทีนี้ นอกจากตำรวจแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า เรื่องนี้ชาวบ้านยืนยันกับทีมข่าวแล้วนะครับว่าพรไพศาลเองเนี่ยมีพฤติกรรมในการทำร้ายร่างกายทะเลาะตบตีกับเมียเนี่ยบ่อยมากนะครับบางครั้งบางวันทะเลาะกันตั้งแต่เช้าจรดเย็นเป็นไปได้นะครับว่าเมียต้องการจะหนีออกจากบ้านเพื่อจะไปอยู่ที่อื่นนะฮะคือไม่อยู่กับเขาแล้วนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าเรื่องนี้มันมันเป็นความรุนแรงที่ทางฝั่งตำรวจเองทั้งหมวดดาแล้วก็ตัวของอาสาตำรวจนายนี้เนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าระงับเหตุระหว่างพรไพศาลกับภรรยาเนี้ยมาหลายครั้งแล้วด้วยนะครับรวมไปถึงประวัติความเป็นมาของพรไพศาลก็ดูแล้วไม่ได้ธรรมดานะเพราะว่าชาวบ้านบอกว่าเจ้าตัวนั้นก็มีประวัติคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยห้อยติดหลังอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาร้องเรียนมาไม่ได้บอกข้อมูลทั้งหมดนะฮะแต่จากการตรวจสอบแล้วเรื่องมันกลับตาลปัตรแต่ทีนี้ปมปัญหาหลังจากนี้มันอยู่ที่ว่าทางทีมข่าวเราไม่สามารถที่จะติดต่อ ฝั่งเมียของพรไพศาลได้เลยนะครับครั้งสุดท้ายที่คุยกับเจ้าตัวได้พรไพศาลคือตอนนี้ติดต่อไม่ได้แล้วนะฮะเขาไปรับสายทีมข่าวแล้วนะฮะแต่ติดต่อครั้งสุดท้ายเขาบอกว่าเขากำลังจะไปหาเมียที่จังหวัดระยองและเขาก็ให้เบอร์เมียมาด้วยนะฮะแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเราไม่สามารถติดต่อเมียแล้วก็พรไพศาลได้เลยก็ยังไม่รู้นะฮะว่าชะตากรรมของเมียพรไพศาลที่หนีไปอยู่ระยองเนี่ยได้เจอกับเจ้าตัวหรือยังถ้าเจอกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ก็ต้องตอบตรงๆนะฮะว่าไม่รู้ชะตากรรมของทางฝั่งเมียนายพรไพศาลเลยนะครับก็หวังว่าเธอจะปลอดภัยก็แล้วกันนะฮะเราก็จะพยายามติดตามเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับ